มาเฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องสมุนไพรในอนาคต
อืม
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิสอนสอนคนสอน
อืม
พวกเด็กน้อยแพทย์แผนไทย
อืม
มาเรียน เรื่องสมุนไพรมาเรียนนวดเรียนจัดกระดูกหยัง
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำบ่ได้
<chuckles>
จักสิแนะนำว่าจั่งใด
บอกชื่ออะไรอยู่ที่ไหนที่อยู่นะคะ
ชื่อชื่อจริงชื่อคเชนยุทธสารกุล
อ่า สารกุลบ้านเลขที่
อยู่ใช่ครับ บ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สองบ้านหนองอ้อตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอ
จังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานี
อ่าวันนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ขออนุญาตให้แนะนำผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็น ยาสีฟันสมุนไพรสูตรโบราณ
อืม
ส่วนผสม หลักๆก็คือใบข่อย ใบข่อยนี่ก็ช่วยเรื่องของรักษารากฟันดับกลิ่นปากรักษาการ
อืม อืม อืม
ปวดฟันแล้วก็จะมี ว่านมหาการใบว่านมหาการนี่ก็รักษาแผลใน
อืม
แผลต่างๆอันนี้
อืมอืม
ในนี้แผลในช่องปาก
อืม
ก็จะมีพวก การบูรด้วยตัวนี้ครับ แล้วก็พวกเป็นแป้งขาวๆนี่ก็คือ ดินสอพองสตุ
อืม
แล้วก็แตะน้ำแล้วก็แปรงฟันมันจะให้รสชาติสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
เป็น อืม อืม <chuckles> อันนี้เป็นลักษณะเป็นผงนะคะ
เป็นผง
แล้วแล้วต้องใช้ได้ทุกวันไหมหรือว่าต้องห่าง
โบราณ อันนี้ อันนี้จุดเด่นก็คือ นอกจากเป็นยาสีฟันแล้วเป็นสครับขัดหน้าก็ได้ด้วย
อ๋ออะไรจะได้หลายสรรพคุณขนาดนั้น
ขัดหน้าขัดสิวเสี้ยนนี้ได้
อันนี้คือถ้าเป็นถ้าใช้เป็นยาสีฟันน่ะใช้ประจำทุกวันได้ไหมหรือว่าเราต้องเราต้องห่างๆ
ได้ ใช้เป็นยาสีฟันประจำที่
ประจำทุกวันได้เลย
ที่นี่ใช้ยาสีฟันไม่ใช้ยาสีฟันอย่างอื่น
อ่าให้จอมไพรนะคะเป็นรู้จัก
แล้วก็ลูกค้าหลักก็คือพอพอใช้แล้วก็คือสั่งประจำ
อืมอืม
เพราะว่ายิ่งพวกดูดบุหรี่เนี่ย
กลิ่นไม่ออกเลยใช่ไหม
กินดับกลิ่นปากได้สนิทเลย
อันนี้คือเขาจะเป็นยาสีฟันนะคะ
จอมไพร
ครับ
อันนี้ก็เป็นแต่อันนี้ก็เป็นยาสีฟันเหมือนกัน
อันนี้เป็น
แก้ปวดฟัน
อันนี้เป็นยาแก้ปวดฟัน เป็น
กรณีคนที่เป็น
คนที่ปวดฟัน
ปวดเหงือกปวดฟันปวดเหงือกก็ได้ใช่ไหมคะ
ปวดเหงือกปวดฟันเหงือกบวมเหงือกอักเสบ
อืม อมเออ
แล้วก็แตะแตะแล้วอมไว้
อืม
หรือถ้าเป็นเด็กอย่างเงี้ย
ต้องบ้วนออกทิ้งไหมคะมันกลืนลงคอนี่ไม่เป็นไร
ก็ ไม่ต้องกลืนอย่าไปกลืนมันไม่อร่อย
<chuckles> สมมุติว่าถ้ากลืนถ้าเผลอไม่เป็นไร
ถ้าเผื่อถ้าเผื่อมันเอาคืนไม่ได้
เออ
ถ้าเผื่อมันเอาคืนไม่ได้ก็ต้องต้องยอมรับสภาพว่าคืนไปแล้ว
<chuckles>
มันลงไปแล้ว
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าไม่ควรกลืน
ไม่ควรกลืน
อมประมาณกี่นาที
อมไว้เถอะอมไว้จนกระทั่งอยากคายก็คายไป
อืม
จนกระทั่งหายปวดก็ค่อยคาย
ปริมาณสิบห้ากรัมสิบห้ากรัมนี่ใช้ได้กี่นาน
ค่อยบ้วนทิ้ง ต้องถามว่าปวดบ่อยไหม
อ๋อโอเค
ว่าปวดทุกวัน
ต้องใช้ทุกวัน
แต่มันแต่แต่ส่วนใหญ่ก็คือมันแก้ปวดได้จริงๆคนที่กินยาแก้ปวดมาแทบทั้งชีวิตเลยก็ยังหายเพราะอันตัวเนี้ย
อืมอืมอืมคนที่ปวดฟัน อืม อ๋ออันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้ก็ทำมาจากอ่าทำมาจากอะไรบ้างคะมีตัวนี้แต่ว่าแกก็
สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ตัวนี้เป็นเป็นก็คือพวก
มีกระทั่ง คิว อาร์โค้ดนะคะ
เอ่อ ก็คือพวก จุลสี
อื เอาที่สีฟ้าฟ้า
เกลือ สารส้มสตุพวกนี้สตุมาแล้วตามหลักแพทย์แผนไทย
อืมอืม ห้ามกลืนกินโดยเด็ดขาดโอ้แต่เขาเขียนไว้อยู่เด้
อืม แก้ปวดแต่ถ้าเป็นเด็กเราก็เอาผสมน้ำ
วิสาหกิจชุมชน
เอาผสมน้ำที่ละลายน้ำแล้วก็เอาน้ำเอาเอาสำลีไปจุ่มน้ำแล้วมาแปะ
แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มบ้านหนองอ้ออ๋อ เอาเป็นวิสาหกิจชุมชนมีสมาชิกด้วยใช่ไหมคะ
มีที่นี่มี
มีมีกี่รายคะสมาชิก
สิบกว่าครับ
กลุ่มเราอ๋อ
สิบสองคนหรือเท่าไหร่จำไม่ได้จดนานแล้ว
จะเป็นสมาชิกอืมแล้วก็อันนี้มีอีกตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นน้ำมันนวดทาถูนวดรักษาเส้นเลือดขอดได้ด้วยรักษาอาการข้ออักเสบ
อืม อ่า อ่าอืมอืม
เส้นเลือดขอดคนที่เป็นเส้นเลือดขอดเนี่ยเอาไปทานวดคลึงมันจะมันจะช่วย
อ๋อ ได้
คลายพวก
คลายคลาย
อืม
ครับ ใช่
อืม
มีส่วนผสมหลักก็คือ อ่าพวกไพล พวกน้ำมันไพล น้ำมันงา แล้วก็ว่านต่างๆเยอะมาก
อืม ถ้าขายอันนั้นขายเท่าไหร่คะว่านตัวนั้น
อันนี้ก็ขายห้าสิบบาท
อ๋อทำไมขาย <laughs> อันนี้ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้ขายร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งแล้วก็ตัว
ใช้ได้เป็นเดือนใช้คนเดียวได้เป็นเดือน
เอ่อตัวเล็กนี่ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้อันนี้แถมฟรีไม่ขาย
อ๋ออันนี้ไม่ขายอีก
ถ้าซื้ออันนี้ก็คือแถมอันนี้
อันนี้อันนี้เป็นชนิดไว้แถมใช่ไหมไว้แจกไว้แถม
อืม ใช่ แต่ถ้าอยากทำทำเป็นชุดรักษารากฟัน
อืมเซตนี้
สองอันเนี้ยว่ายังอันนี้อันนี้ยังไงก็แถม เอาสองอันนี้เทออกแล้วไปผสมกันใหม่
อืม เอา รักษารากฟัน
ฟันจะแน่นขึ้น
อืมอืม
แล้วก็หายปวดได้ชะงักกว่ากว่าใช้อันใดอันหนึ่ง
อืมอืม อืม
เอาผสมใหม่
เอาผสมกันแล้วสัดส่วนยังไงคะหมายถึง
ใช่
สัดส่วนหมายถึงอันนี้กับอันนี้
อันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็แปลงไปเลย
อ๋อ
จบ
อ๋อรักษารากฟัน
ครับ แต่ถ้าจะทำน้ำยาบ้วนปาก
อืม
น้ำยาบ้วนปาก ก็เอาตัวเนี้ย
อืม
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
ตัวนี้หนึ่งช้อนแล้วตัวเนี้ย หลอดหนึ่ง
อืม
แล้วน้ำครึ่งแก้วน้ำสักแก้วหนึ่ง
อืม
เอาเทผสมคนคนรวมกันพอตกตะกอนเสร็จแล้วก็เก็บไปเป็นน้ำยาบ้วนปากได้เลย
อืม หมายถึงว่าใส่ขวดเก็บไว้
ใส่ขวดเก็บไว้เป็นน้ำยาบ้วนปาก
ตั้งที่ในตู้เย็นหรืออุณหภูมิห้องคะ
อุณหภูมิห้อง
อืม
เป็นน้ำยาบ้วนปากที่รักษารากฟันได้ด้วย
เก็บได้กี่นานคะเก็บได้นานไหม
นานเท่าที่ต้องการ
มันไม่มีเสียใช่ไหม
มันไม่มีเสียอยู่แล้วเพราะว่ามันพวกนี้มันผ่านการสตุ
อืม อืมเป็นสมุนไพรอืม
ใช่ถ้าผ่านความร้อนโดยการสตุแล้วจะไม่เสีย
อืม สตุกนี่คือยังไง
สตุคือการสตุคือการให้ความร้อนไปที่ธาตุวัตถุเพื่อไล่ความเป็นพิษของธาตุวัตถุออกไปแล้วคงเหลือความเป็นยาที่ระเหยแล้วเกิดการควบแน่นเหมือนเตาที่ผมกลั่น
การการเย็น
แต่ละชนิดยานี้เลลาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อืมต้องเป็นเรียนยาหมออีก อืมเป็นอีก
เดี๋ยวจะให้ดูการกลั่นยาส้ม
อืม
การกลั่นยาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง โอ้เดี๋ยวผมลืมเอานี่มาให้ดู เดี๋ยวเอามาให้ชิม น้ำสกัดจากกาแฟจากกระท่อม
หนูหนูขอถุงซิปสองอันได้ไหมคะ
ได้ครับ
เอาไป